สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ เหมียวนะคะก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เคยมาที่ฟาร์มปูนิ่มก็เคยก็จะเห็นว่ามีสไลเดอร์มีโฮมสเตย์นะคะ วันนี้ก็จะวุ่นๆหน่อยเป็นวันอาทิตย์สำหรับวันอาทิตย์นะคะ ลูกค้าที่ร้านก็จะประมาณอย่างนี้ทุกๆอาทิตย์เลยนะคะ ใครที่เอ่อสนใจที่จะมาพักโฮมสเตย์นะคะ ก็อยู่ที่ห้องสี่ท่านนะคะ ห้องนึงก็จะราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แปดท่านราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็อย่างบรรยากาศที่ร้านนะคะ ก็นู่นเลย ก็จะนั่งหย่อนเท้าให้ปลาตอดเลยนะคะ จะเป็นแบบ feel แบบ feel แบบหย่อนเท้าเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆกันค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับร้าน Mee D ฟาร์มปูนิ่มนะคะ ก็จะอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีทั้งซีฟู้ดทุกเมนูโฮมสเตย์แล้วก็กิจกรรมทางน้ำนะคะพายเรือคายักสไลเดอร์แทมโพลีน ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ Mee D ฟาร์มปูนิ่มค่ะ